เหตุเกิดจากที่ผมมีลูกสาวครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีของอะไรที่มันน่ารักมุ้งมิ้งเยอะแยะไปหมดครับ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมารีวิว ครอสติสคริสตัล My Melody ครับ โอ้โห แต่ละตัวที่มันน่ารักมุ้งมิ้งเข้ากับหน้าตาของผมจริงๆเลยนะครับเนี่ย
555 Infinity.
โอ้อันไหนดีซ้ายขวาซ้ายขวาน่ารักไปหมดเลย สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับครอสติสคริสตัลคืออะไรครับผมไม่แน่ใจนะสมัยนี้ยังมีไหมปักครอสติสเมื่อก่อนเคยได้ยินไหมครับมันจะเป็นเหมือนตัวแผ่นๆสี่เหลี่ยมแข็งๆแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีด้ายมีเป็นเข็มที่ไม่แหลมมาให้เราปักตามนั้นปักเป็นกากบาทเป็นอะไรเงี้ยแล้วออกมาจะเป็นรูปอย่างนั้นนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าปักครอสติสนะครับซึ่งมันยากหน่อยมันใช้เวลาเยอะแล้วก็แบบผิดก็แก้ยากอะไรประมาณนั้นนะครับทุกวันนี้เขาทำเป็นตัวใหม่ขึ้นมาครับเรียกว่าครอสติสคริสตัลครับก็คือเป็นการทำครอสติสเหมือนเดิมแหละตามช่องแต่ว่าเป็นตัวคริสตัลแทนมันจะเป็นเม็ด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 เล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เราแค่จิ้มไปแปะจิ้มไปแปะตามรูปแค่นั้นเองนะครับมันทำง่ายมากมันเหมาะสำหรับเด็กมากกว่านะครับแบบถักครอสติสแบบสมัยก่อนอาจจะต้องอายุเยอะหน่อยนะครับถึงจะพอทำได้เพราะจะมีสมาธิเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็เป็นของเล่นฝึกสมาธิเหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนครับผมพูดถึงการปักครอสติสนี่มาถ้าเกิดคุณรู้จักแปลว่าคุณไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> มันของแบบนานมากแล้วนะ ทุกวันนี้เป็นครอสติสคริสตัลแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามีอะไรบ้างแล้วลองทำกันดูครับวิธีการทำนั้นไม่ยากครับง่ายนิดเดียวมาดูกันอันดับแรกครับเรามาดูก่อนครับอันนี้มันเป็นตัวใส่ถุงธรรมดาครับมันจะมีแบบเป็นกล่องเป็นกรอบเป็นอะไรไม่รู้หลายราคาเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองเข้าไปดูในช้อปปิ้งต่างๆนานาได้หรือว่าลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับมีเยอะมากซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้สั่งออนไลน์นะผมซื้อร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนก็มีเยอะเช่นกันนะครับคือมันหาง่ายหาได้ทุกที่แล้วทุกวันนี้นะครับอ่ะก็มาดูครับเนี่ยมันจะมีแค่ตัวที่เป็นเหมือนปากกาเอาไว้จิ้มนะครับตัว คริสตัลของเราแล้วก็มีกาวแค่นี้ครับถ้าจริงๆแล้วผมเคยมีสมัยก่อนเป็นชุดใหญ่หน่อยมันจะให้ถาดตัวนี้มาด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อแบบนี้จะไม่มีถาดนะครับต้องหาถาดอะไรมาเองอันนี้ของผมมีถาดจากของเก่าที่เคยมีอยู่ก็เลยเอามาใช้ได้นะครับการที่ถาดแบบนี้มันมีดีตรงที่มันมีช่องๆนี้เห็นไหมครับมันจะแยกไงดูใกล้ๆเห็นไหม มีช่องๆอย่างนี้มันจะแยกตัวคริสตัลให้มันหยิบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรใส่จานใส่อะไรก็ได้ใช้ได้หมดเลยนะครับมาวันนี้ครับผมเลือกเป็นตัว ปอมปอมปูรินนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ลูกสาวผมน่าจะชอบ My Melody เอาไว้ให้ลูกสาวผมทำนะครับเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่ามันมีหลายลายไม่ใช่มีแค่นี้นะมีเยอะมากเป็นสิบสิบลายเลยครับชอบลายไหนแบบไหนเลือกได้เลยนะครับวันนี้ผมเอาตัวนี้แล้วกันครับปอมปอมปูรินนะครับ มาแกะดูกันแกะทุกอย่างออกมาเรียงไว้ก่อนนะครับจะได้พร้อมทำได้นะครับ ปึ๊บ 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 นี่นะครับก็จะเป็นตัวกระดาษแข็งๆธรรมดาเปล่าๆนะครับมีตัวอุ๊ยอ๋อเหนียวเลยครับตรงนี้ใช้ได้เลยครับโอ้โหมันหลุดออกมานี่จริงๆมีพลาสติกปิดบังข้างหน้าอยู่ครับแต่มันหลุดออกมานะครับขั้นตอนการทำนะครับเราก็เทคริสตัลนี้ลงไปครับแกะถุงนะครับดีๆนะครับมันตัวเล็กมาก มันจะกระจาย เรียงลงไปแบบนี้เลยนะครับการทำนั้นง่ายนิดเดียวครับตรงนี้คือแผ่นกาวครับให้เราลอกแผ่นกาวออกก่อนนะครับมันจะมีพลาสติกเคลือบไว้อยู่ นี่เราลอกออกมานะครับแล้วเราก็เอาปากกาเนี่ยจิ้มลงไปที่แผ่นกาวจิ้มไปมันจะเหนียวเลยครับพอเหนียวอย่างนี้ปุ๊บเราก็หยิบเลือกมาครับว่าจะเอาสีอะไรอย่างเช่นสมมติผมจะเอาสีน้ำเงินก่อนก็ได้อะ นี่ครับปุ๊บ จิ้มไปมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นเราก็แปะลงไปได้เลยครับตรงสีน้ำเงินอย่างเช่นนี้แปะสีน้ำเงินปุ๊บนี่เห็นไหมครับเรียบร้อยครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมมันก็จะติดอย่างนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำไปจนหมดนี่เลยครับเลือกตามสีนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำไปเลยครับเมื่อเสร็จออกมามันจะสวยมากเลยนะครับซึ่งนี้เพื่อนๆดูนะครับที่หัวปากกามันจะมีกาวสีชมพูชมพูนี้อยู่ไหมครับถ้าสมมติทำไปทำมามันหมดแล้วก็แค่จิ้มใหม่ครับจิ้มกับแผ่นกาวนี้ใหม่แล้วก็ไปแปะใหม่แค่นั้นเองครับทำจนหมดนี้ได้เลยแล้วเอาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับเอาน้ำเงินให้เต็มปั๊บ นี่เห็นไหมง่ายนิดเดียวครับ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือบางทีมันจะคว่ำอยู่มันจะยากๆหน่อยครับเราอาจจะต้องเกลี่ยเกลี่ยให้มันหงายขึ้นให้หมดอะไรอย่างนี้นะครับ จุ๊บอันนี้น้ำเงินเห็นไหมครับ แปะ ง่ายนะแค่แปะแปะแปะเองครับ จุ๊บแปะ ปึ๊บเห็นไหมครับมือสองข้างได้แล้วแค่นี้เองครับฉะนั้นก็เรามาทำกันไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงครับก็ไม่มีอะไรแค่นี้นะครับผมก็จิ้มแปะจิ้มแปะจิ้มแปะตามสีนี้นะครับเดี๋ยวดูตอนเสร็จดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงจำภาพไว้ก่อนนะครับ before before เป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบเรียบๆ2มิตินะครับเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับออกมาเป็นยังไง โอ้โห นี่พอทำจริงแล้วไม่ง่ายเลยนะครับหลังจากผ่านไปประมาณ10นาทีครับผมเพิ่งได้ตัวสีเหลืองข้างบนเล็กๆตรงนั้นเองนะครับนี่นะครับประมาณนั้นนะครับก็มีโผล่มานิดนึงเวลาจิ้มผิดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเอาใหม่ก็คือจิ้มแปะเลยไปเลยนะครับดูดิโอ้โห10นาทีนี้ผมเพิ่งได้ตัวข้างบนเองแล้วทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามีครึ่งชั่วโมงครับโอ้โห เรียกว่าฝึกสมาธิเด็กได้เป็นอย่างดีเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันดูตอนเสร็จนาทีเดียวเลยกันนะครับ ตรงนี้ในกรณีที่เราปักลงไปแล้วมันเบี้ยวนะครับสมมติผมแปะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ตรงเลขเห็นไหมครับเราไม่ต้องกลัวครับดันไปได้เลยครับ มันจะฝืนนิดนึง ดันไปได้เห็นไหม ไม่ต้องตกใจครับถ้าติดเบี้ยวแล้วก็ดันดันเอานะครับส่วนนี้ครับข้อดีของถาดแบบนี้คืออะไรดูสิมันเรียงสวยเลยครับสมมติว่ามันกองกองอย่างเงี้ยมันหยิบยากใช่ไหมครับเราเขย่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 า เขย่าปุ๊บมันจะเข้าร่องเองนะครับแล้วก็ดันไปข้างหนึ่ง เห็นไหมนี่เรียงสวยเลย ทำให้การปักคอสติสคริสตัลของเรานั้นมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ และตัวสุดท้ายครับป้างเสร็จเรียบร้อยครับอ้าวทำกันซะจนมือชาเลยทีเดียวครับเสร็จจนได้ครับนี่ปอมปริงของผมโอ้ และดูที่เม็ดคริสตัลที่ยังเหลือครับเหลือเพียบเลยครับค่อยมาเผื่อเยอะมากเพราะบางทีแบบคนทำหล่นมั่งติดมือติดไม้อะไรมั่งกระจายมั่งครับมีเผื่อเยอะไม่ต้องกลัวหมดนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับถ้าเกิดไม่ได้ทำด้วยตัวเองนี่ผมไม่รู้เลยนะครับมันยากมากเลยครับมันไม่ใช่ยากมันใช้เวลานานใช้สมาธิเยอะนะครับเห็นแค่เนี้ยผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับในการทำมองข้างนอกเหมือนแบบโอ้ง่ายๆแป๊บเดียว10-20 นาทีเสร็จทำจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับกว่าจะหยิบทีละเม็ดมาวางวางวางมันใช้ความปราณีตใช้สมาธิขั้นสูงเลยนะครับแล้วอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งคิดดูดิครับผมต้องเอามือจับปากกาอยู่เงี้ยเนี่ยไอตัวจิ้มเนี่ยชั่วโมงหนึ่งจิ้มมัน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 อายุเยอะๆอย่างผมเนี่ยครับทำท่าเมื่อยมือทำท่าจะนิ้วล็อกเลยครับแล้วเด็กเล็กๆนี่สบายครับทำได้ชิวๆเลยครับเป็นการฝึกสมาธิของเขานะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้ซื้อให้ลูกให้หลานของคุณเล่นซะนะครับรับรองว่าลูกหลานของเราจะเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นอย่างแน่นอนครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่เป็นกระดาษแบบเดียวเหมือนที่ผมบอกนะครับมันจะมีเป็นกรอบก็มีเป็นแบบใหญ่ๆเล็กๆแบบสติกเกอร์อุ้ยมีเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับยังไงผมหาลิงก์ที่เขาให้หลายๆแบบใต้วิดีโอแล้วกันลองไปดูแล้วกันนะครับหรือถ้าขี้เกียจซื้อออนไลน์นะครับไปร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนร้านทุกอย่าง20ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีหมดแล้วนะครับอันนี้ผมซื้อ25 บาทมั้งรู้สึกนะ ก็หาได้ทุกที่แหละผมว่านะครับไปดูแล้วกันว่ามันอ๋อคือคอสติสคริสตัลนะครับเป็นรูปแบบคริสตัลแบบนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้เอามาเล่นกันได้เลยนะครับว้าวถูกใจครับซึ่งแน่นอนครับอีกสีหนึ่งสีชมพูนี้ให้น้องเจ้าจันเล่นครับเขาจะได้มีสมาธิเขาจะได้อยู่กับมันไปยาวๆชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยครับผมจะได้นั่งชิลสบายครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นของขวัญก็เข้าท่าดีนะครับเป็นของที่แบบว่าก็เขาได้ประโยชน์ด้วยจากการเล่นมันนะครับโอเควิดีโอนี้ไม่รู้นะครับผมไม่ไหวแล้วครับมือผมแทบจะไปแล้วนะครับก็ใครอยากหาความบันเทิงหรือว่าอยากหาความสงบในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เอาไปใช้ได้นะครับเราหมกมุ่นอยู่กับมันเนี่ยเวลาผ่านไปไม่รู้ตัวเลยนะครับชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยดีจริงๆเลยครับโอเคยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับว่าถ้าเกิดเจอของเล่นของกินของใช้ของแปลกๆของใหม่ๆอะไรผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนดูเป็นคนแรกอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วครับสวัสดีครับโอ้ยเมื่อยมือต้องไปนวดหน่อยแล้ว <laughs>